สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการศรีสุนทรทูเดย์ค่ะ วันนี้ทรายพาคุณผู้ชมมาร่วมกันทำความดีนะคะ กับกิจกรรมทำความสะอาดอาร์มท่าเรือนั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมทุกปีค่ะ ก่อนที่จะเริ่มในเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักที่จะถึงนี้นะคะ ทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรเองค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มีส่วนร่วมกับประชาชนแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ได้มาร่วมกับกิจกรรมการทำความสะอาดอาร์มในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับในวันนี้ทางศาลเจ้าบ้านท่าเรือนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ พวกเราก็ได้นะเชิญชวนนะทุกคนนะที่ จะมาร่วม ประเพณีถือศีลกินผักที่ศาลเจ้าท่าเรือนะครับวันนี้นะเริ่มต้นเราก็เรื่องของการทำความสะอาดศาลเจ้านะครับเพราะว่าในรอบปีนะที่ผ่านมาศาลเจ้าอาจจะมีฝุ่นนะองค์รูปพระรูปหินทิ้นนะอาจจะมีฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่ศาลเจ้าเพราะนั้นพวกเรานะมีทั้งคณะกรรมการศาลเจ้าคนในชุมชนเยาวชนนะได้มาร่วมกันที่จะทำความสะอาดนะเบื้องต้นหลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับเราก็เริ่มจะเตรียมพิธีเข้า ช่วงถือศีลกินผักที่จะมีขึ้นในวันที่ 16 นะเป็นคือวันขึ้นเสาโกเต็งวันที่ 17 นะตุลาเราก็เริ่มกินถึงวันที่ 25 เพราะนั้นคนในชุมชนนะครับที่อยู่ในชุมชนจังหวัดภูเก็ตก็ดีชุมชนใกล้เคียงก็ดีนะครับพวกเราจะมาร่วมกัน ประกอบพิธีถือศีลกินผักนะครับในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าโรคโควิดนะครับกำลังระบาดอยู่ทั่วโลกนะครับแต่ในศาลเจ้าจังหวัดภูเก็ตเรานะเกือบทุกศาลเจ้าเราก็มีมาตรการที่จะป้องกันดูแลเพื่อไม่ให้นะโรคโควิดระบาดนะเช่นการคัดกรองนะการทำความสะอาดการทิ้งระยะห่าง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในปีนี้ศาลเจ้าท่าเรือเราตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะเพื่อที่จะกลั่นกรองดูแลนะครับคนที่เข้ามาใช้บริการในศาลเจ้าในช่วงถือศีลกินผักนะครับ1ต้องมีการเว้นระยะนะครับ2ต้องมีการทำความสะอาด3เราต้อง ตรวจอุณหภูมินะเพื่อที่จะให้ทุกคนมาถือศีลกินผักในจังหวัดภูเก็ตมีความปลอดภัย
ก็วันนี้เป็นกิจกรรมในเรื่องของการทำความสะอาดศาลเจ้าท่าเรือ นะครับ เป็นเรื่องงามยามดีก็มีชาวบ้านพี่น้องไม่ว่าจะเป็นม้าทรงพี่เลี้ยง หรือว่าชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาในตัวองค์พระจีนนะครับ กับการถือศีลกินเจ หรือว่าที่ภาษาบ้านเราเรียกว่ากินผัก ก็มาร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาด ศาลเจ้าล้างอ้ำภาษาชาวบ้านคือเรียกว่าล้างอ้ำนะครับ ก็มาทำร่วมกันเตรียมตัวเพื่อจะทำ ประกอบพิธีกรรมกินเจประจำปีนี้ ซึ่งปีนี้จะมีลักษณะต่างจากปีทั่วๆไปก็คือจะเป็นลักษณะ New Normal นะครับอาจจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิหรือมีการคัดกรองผู้คนที่จะเข้ามาในการทำกิจกรรมเพราะเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดภูเก็ต เราต้องให้ความสำคัญกับประเพณีนี้มากยิ่งขึ้นกว่าทุกๆปีนะครับแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องของการร่วมกิจกรรมพิธีกรรมต่างๆนะครับคนที่เข้ามาเราก็ต้องมีการคัดกรองเป็นอย่างดีแต่เราก็ไม่ถึงกับขั้นว่าปิดกั้นไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวคนไทยมาร่วมพิธีกรรมนั้นนี้เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของเราทุกๆปีนะครับ
แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะและเป็นการล้างทำความสะอาดศาลเจ้าท่าเรือหรือว่าล้างอามนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักประเพณีอันเก่าแก่ของชาวจังหวัดภูเก็ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 ถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะทรายและรายการศรีสุนทรทูเดย์นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ